สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็มีซีรีส์เรื่อง เมื่อฉันมีแฟนเป็นมนุษย์ต่างดาวใน EP ยี่สิบ มาฝากทุกคนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังสปอยกันเลยค่ะ นางเอกร้องไห้บอกพระเอกว่าโปรดมีชีวิตอยู่ต่อไปที่ไหนก็ได้เพื่อฉันด้วยนะ เพราะฉะนั้นโปรดอย่าตาย ฉันขอสั่งให้นายไปยังที่ที่นายจากมา พระเอกบอกว่าฉันตัดสินใจไปแล้วว่าฉันจะอยู่ข้างๆเธอ นางเอกบอกว่าฉันก็ตัดสินใจแล้วเหมือนกัน ถ้านายตายเพราะเลือกมาอยู่ข้างๆฉัน ฉันก็จะตายเหมือนกัน ฉันรักนายมากกว่าที่นายคิดเยอะ แค่คิดว่านายมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง แค่นี้ฉันก็อยู่ต่อไปได้แล้ว พระเอกบอกว่ามันไม่เป็นแบบนั้นหรอก ฉันจะหาทางให้เจอ อัยการอยู่กับนักสืบนั่งดูข่าวของพระเอก ตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของทุกคน บางคนตั้งคำถามว่าเขามีพลังเหนือมนุษย์ หรือว่าแค่เป็นกลอุบาย หรือเขาจะเป็นมนุษย์ต่างดาว อัยการยูบอกว่าไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนั้นต่อหน้าคนเยอะๆ นักสืบบ่นว่าเราอุตส่าห์ปิดเป็นความลับไว้แท้ๆ สูญเปล่าในพริบตา นางเอกบอกว่าฉันคิดหนักว่าจะไล่นายไปยังไงดี หรือฉันจะบอกว่าฉันจะอยู่กับพระรองอย่างมีความสุข นายจะได้ไปโดยไม่มีอะไรต้องห่วง พระเอกหันมาหยิกแก้มเบาๆ นางเอกจึงบอกว่าถึงการไม่มีนายอยู่ข้างๆมันจะน่ากลัว แต่ถ้านายตายไปไม่ได้อยู่ในจักรวาลนี้แล้วมันยิ่งน่ากลัวกว่า นายไม่กลัวตายจริงหรอ พระเอกบอกว่าสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องตาย แต่ไม่มีใครอยู่เพื่อรอความตายหรอก พระเอกหันไปกอดนางเอกบอกว่าต่อให้มนุษย์รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะต้องตายก็ยังมีความสุขและสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ด้านเพื่อนของนางเอกก็ร้องไห้หนักมากบ่นว่าพระเอกเป็นแฟนของฉันนะ ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ทนายจางบอกกับตำรวจว่าพระเอกไม่ได้พานางเอกหนีทั้งคู่คบกัน ตำรวจถามว่าแล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ทนายจางบอกว่าก็คงอยู่ที่ไหนสักที่ครับ ขณะที่นั่งรถแท็กซี่นางเอกได้ยินข่าวของเธอกับพระเอก เลยบอกให้คนขับปิดวิทยุ คนขับมองหน้า นางเอกเลยบอกว่าฉันเองค่ะซอนซงอี นางเอกถามพระเอกว่าที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเรื่องพี่ชายพระรอง พระเอกบอกว่าเธอเป็นคนใจร้อนซ่อนความรู้สึกแค่ห้าวินาทียังทำไม่ได้เลยพระรองขึ้นมาก็เห็นเซมี่นั่งอยู่เลยถามว่าเธอมาได้ยังไง เซมี่บอกว่าแม่ของนายโทรหาฉัน บอกว่านายไม่นอนมาหลายวันแล้ว พระรองเลยบอกให้เธอกลับไปเขาอยากอยู่คนเดียว เซมี่เล่าว่าเธอเคยเกลียดนางเอก เคยอยากเห็นเธอตกต่ำสุดๆ ทุกครั้งที่นางเอกสูญเสียอะไรไป เธอจะพอใจมากและมีความสุขมาก แต่พอมองย้อนกลับไปฉันว่าคนที่สูญเสียมากที่สุดก็คือฉันเอง ฉันไม่ซื่อสัตย์กับพวกนาย ฉันคิดว่าฉันจะตัดใจจากนายให้ได้จริงๆ เราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม นายคงกลุ้มใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น นายอย่าเก็บไว้เลย เล่าให้ฉันฟัง และร้องไห้กับฉันได้นะ ต่อมาพระเอกกับนางเอกก็ถึงคอนโดก็มีนักข่าวมารอทำข่าวอยู่เป็นจำนวนมาก นางเอกเลยบอกพระเอกว่านายไม่ต้องตื่นเต้นนะ นายไม่ได้ทำอะไรผิด พระเอกบอกว่าฉันไม่ได้ตื่นเต้น เธอนั่นแหละขาสั่นซะขนาดนั้นไม่ตื่นเต้นหรอ นางเอกบอกให้พระเอกรอในรถ เดี๋ยวพอลงไปนักข่าวทุกคนจะมารุมที่ฉัน ตอนนั้นนายก็วิ่งเข้าตึกไปเลยนะ อย่าใช้พลังนะ เดี๋ยวคนจะสนใจเอา นางเอกลงมาและบอกนักข่าวว่า ฉันไม่ได้โดนลักพาตัว แต่พอพระเอกลงรถนักข่าวต่างพากันไปถ่ายรูปพระเอกแทน โดยไม่ได้สนใจว่านางเอกเรียกอยู่ แม้ตอนนี้นางเอกยังไม่รู้ตัวว่าพระเอกดังกว่าแล้ว ตำรวจเข้ามาแล้วเชิญพระเอกให้ไปคุยที่สถานีตำรวจ ตำรวจบอกให้พระเอกเข้าไปสอบปากคำด้านในและให้นางเอกรออยู่ข้างนอก นางเอกบอกว่าสอบสวนตรงนี้เลยสิคะ ฉันบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ลักพาตัว เขาเป็นคู่หมั้นของฉัน พระเอกบอกว่าไม่เป็นไรรอข้างนอกเถอะ นักสืบพักมาที่สถานีตำรวจและบอกรุ่นน้องว่าเขาขอทำคดีของพระเอกเอง เพราะเขาได้รวบรวมข้อมูลของพระเอกไว้เยอะแล้ว นักสืบเข้ามาสอบปากคำพระเอกเขาบอกพระเอกว่าคุณไปรักษาคนที่โรงพยาบาลโดยไม่มีใบอนุญาตมันผิดกฎหมายทางการแพทย์ แต่อัยการยูก็แย้งว่านางเอกมีอาการสาหัสถ้ารักษาล่าช้าอาจเป็นอันตรายได้ ถือเป็นเรื่องฉุกเฉิน นักสืบบอกว่างั้นก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่ลดหย่อนได้อัยการยูตอบว่าก็น่าจะได้อัยการยูกับนักสืบเหมือนจะช่วยแก้ต่างให้พระเอกทุกเรื่องจนพระเอกต้องถามว่าพวกคุณทำอะไรกันครับ นักสืบบอกว่ามองไม่ออกหรือไง เรากำลังทำให้คดีมันเบาลงอัยการยูหยิบปากกาขึ้นมาเขาถามพระเอกว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้นตลอดหลายปีคุณปิดบังตัวตนมาตลอด ผมแน่ใจว่าต้องมีบางอย่างที่คุณอยากปกป้อง แต่ทำไมคุณปล่อยให้ทุกอย่างเสียเปล่าในพริบตา พระเอกตอบว่าคุณสองคนคงมีคนที่รักเหมือนกัน ผมแค่มีคนที่รัก ผมไม่อาจเสียคนคนนั้นไปทำให้ทำอะไรโดยไม่ทันคิดหรือวางแผน ผมแค่อยากปกป้องเธอ นางเอกถามพระเอกว่าเสร็จแล้วหรอ เธอเอามือไปจับเขาบอกว่ากลับบ้านกันเถอะ แม่นางเอกกำลังบอกนักข่าวว่าเธอยังไม่กลับมา ถ้ามาก็ต้องเห็นสิ แล้วจู่ๆพระเอกกับนางเอกก็มาโผล่ตรงหน้า แม่นางเอกตกตะลึง เธอตอบว่านางเอกเยลูกบ้า เธอยกมือขึ้นตีนางเอก แต่พระเอกก็เข้ามาขวางเลยโดนเข้าไปเต็มๆ แม่นางเอกถามว่าตกลงเขาเป็นใคร เมื่อกี้แม่ตกใจจนฉี่แทบราด นางเอกบอกแม่ว่าเขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่หนูรัก ช่วยไปทำอะไรให้เขากินหน่อย นางเอกบอกกับพระเอกว่าบ้านเรากินข้าวด้วยกันครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีเลยนะ ด้านประธานฮันก็พยายามตื้อแม่นางเอกให้เซ็นสัญญากับเขาพร้อมยื่นข้อเสนอมากมาย พระรองมาหานางเอกแล้วเข้าไปกอดเธอแล้วบอกว่าเธอดูน่าสู้ไปนะ แล้วหันไปว่าพระเอกคงทำให้เธอลำบากสินะ พระเอกออกอาการหึงถามว่ามาทำไม พระรองบอกว่าฉันอยากขับรถไปส่งเธอที่กองถ่าย ฉันคิดว่านายคงยังออกไปข้างนอกไม่ได้ พระรองยื่นโทรศัพท์ให้นางเอกบอกว่าซื้อมาให้ ขณะที่นางเอกขอตัวไปเอากระเป๋า พระรองถามพระเอกว่าโมโหใช่ไหม พระเอกบอกว่าไม่สักนิด พระรองบอกว่าฉันไม่ได้อยู่เงียบๆเพราะฉันยอมแพ้หรอกนะ แต่เพราะเธอชอบนายมาก แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ถ้านายหายตัวไป ฉันจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเธอเอง พระรองขอโทษนางเอกที่พี่ชายของเขาทำให้เธอเจอเรื่องร้ายๆหลายครั้ง นางเอกบอกว่าไม่เป็นไร นายก็คงเศร้ามากเหมือนกัน เมื่อเธอมาถึงกองถ่ายก็เจอกับเซมี่ เซมี่บอกว่ากองถ่ายวุ่นวายไปหมด เพราะเธอกลับมานางเอกบอกว่าปกติฉันก็เป็นประเด็นร้อนอยู่แล้วนะ เซมี่บอกว่าเขามาหาผู้จัดการไม่ได้มาหาเธอ เซมี่ถามถึงพระเอกว่าไม่มาด้วยหรอ นางเอกบอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับผู้ชายของฉันเลย เซมี่บอกว่า ผู้กำกับเขาแก้บทเพิ่มให้เธอด้วย นางเอกบอกว่าฉันกลบข่าวฉาวทั้งหลายด้วยการแสดงแล้วแย่งซีนเธอได้แล้วใช่ไหมล่ะ แม่นางเอกบอกว่าเธอมีเรื่องจะคุยกับพระเอก ตอนที่นางเอกไม่อยู่ คุณเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงหรอ พระเอกตอบว่าครับ อาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แต่เป็นเรื่องจริงครับ แม่นางเอกหยิกแก้มแล้วบอกว่าไม่เห็นจะมีอะไรหลุดลอกออกมาเลย แล้วถามอีกว่าครอบครัวของคุณจะย้ายมาอยู่ที่ดาวดวงนี้ไหม พระเอกบอกว่าโลกนั้นไม่ค่อยเหมือนกับที่นี่ครับ แนวคิดเรื่องครอบครัวหรือคู่แต่งงานไม่มีครับ ขณะที่พระเอกล้างมืออยู่ ก็มีเลือดไหลออกมาจากจมูก เขารู้สึกเหมือนร่างของเขากำลังจะสูญสลายไป พระเอกมาที่เตียงแล้วก็สลบไป นางเอกเรียกพระเอกอยู่นาน แต่เขาก็ไม่เปิดประตู นางเอกจึงเข้าไป เธอเห็นพระเอกนอนอยู่ เธอเอามือไปจับหน้า แต่พระเอกก็นอนนิ่ง นางเอกร้องไห้เพราะคิดว่าเขาตายแล้ว เธอเรียกโทมินจุนไม่นะ ไม่นะอย่านะ พระเอกเอามือลูบหัวเธอแล้วกอดแล้วบอกว่าฉันฟื้นแล้ว นางเอกถามว่าเหลือเวลาอีกกี่วันแล้ว พระเอกตอบว่าหนึ่งอาทิตย์ นางเอกบ่นว่าสั้นจังเราไม่น่าทะเลาะกันให้เสียเวลาอันมีค่าของเราเลยถ้านายตัดสินใจอยู่แล้วนายตาย ฉันจะร้องไห้ฟูมฟายหลายวันหลายเดือนหลายปีเลยนะ ฉันคงโทษตัวเองไปจนตาย อยากให้ฉันอยู่แบบนั้นหรอ พระเอกบอกว่าแล้วฉันล่ะ ถ้าฉันลืมเธอไม่ได้ ฉันควรทำยังไง นางเอกบอกว่าก็เอารูปถ่ายไปสิ นายจะได้ดูตอนคิดถึงฉัน ฉันก็จะดูเหมือนกัน นางเอกถามว่าไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้ว นายรักฉันหรือเปล่า แล้วพระเอกนางเอกก็ใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์อยู่ด้วยกัน ด้วยการดูหนังกินข้าวซ้อมบทละครด้วยกันครั้งสุดท้าย และเล่นไพ่กันใครแพ้ต้องโดนจูบ ขณะที่พระเอกอ่านหนังสืออยู่ นางเอกก็เรียกมาหาหน่อย คราวนี้พระเอกหายตัวไปโผล่กลางผู้คนจำนวนมาก แถมยังมาเท้าเปล่าอีกด้วย ทนายจางจึงรีบเอารองเท้าและเสื้อกันหนาวมาให้ ทนายจางถามว่าเอาไงดีล่ะครับ คุณควบคุมพลังไม่ได้แล้วคงตกใจแย่ ทนายจางนึกถึงเรื่องราวที่พระเอกเคยช่วยเขาไว้ เขาขอจับมือพระเอกแล้วบอกว่า ผมไม่อยากให้คุณไปเลย ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นพ่อคุณ พระเอกบอกว่าผมจะไม่มีวันลืมคุณเลย พระเอกกลับมานางเอกก็ปลอบว่าไม่เป็นไรนะ แล้วจับมือพระเอกเดินไปตามแสงเทียน เธอจัดดอกไม้ไว้อย่างสวยงาม นางเอกพูดกับพระเอกว่า วันนี้เราแต่งงานกันนะ แล้วก็อย่าไม่ได้แล้วนะ เพราะจะไปพรุ่งนี้แล้ว ถ้านอกใจมีผู้หญิงคนใหม่ที่ดวงดาวดวงนั้น ฉันจะตามไปจัดการ นางเอกมอบของขวัญให้พระเอกให้ดูตอนคิดถึงเธอ ฉันรักนายนะถ้านายมีอายุที่ยืนยาวไปเรื่อยๆหลังจากที่ฉันตายไปแล้ว นายต้องไม่ลืมนะว่าเคยรักฉัน พระเอกบอกว่า ฉันรักเธอนะ ฉันเคยหยุดเวลาแล้วพูดมันออกมา ฉันรักเธอ ฉันรักเธอนะ ซอนซงอี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร รอติดตามตอนจบในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ